สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ครูตองก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆค่ะ ก่อนจะทำกิจกรรมดีๆนะคะเรามาฟังนิทานน่ารักน่ารักสักเรื่องก่อนหนึ่งนะคะ พร้อมที่จะฟังกับครูตองหรือยัง เรื่องขอบคุณค่ะขอบคุณ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ
นิทานเรื่องขอบคุณจากขอบคุณ
ตื่นตรงเวลาหน้าตาผ่องใสเพราะว่าพ่อไก่ช่วยปลุกทุกวันขอบคุณนะขอบคุณ รถเมล์แน่นเอียดเบียดเสียดเหลือหลายลุงหมีลุกให้กระต่ายน้อยได้นั่งขอบคุณครับขอบคุณ กริ๊งกริ๊งใครมาอ้าอาไปรษณีย์จดหมายหลายสี ใจดีนำมาส่งขอบคุณค่ะขอบคุณ รถราเยอะแยะลูกแกะแสนกลัว พ่อวัวแม่วัว ช่วยพาข้ามถนนขอบคุณครับขอบคุณ ฮิปโปใจดีมีของมาฝากเต่าน้อยเพื่อนยากเอ่ยปากทันที ขอบคุณจ้าขอบคุณ เสือทำกระเป๋าหล่นคุณอ้นเก็บได้มีเงินมากมายคืนให้เร็วพลันขอบคุณครับขอบคุณ แม่ไก่ซื้อของลืมมองลูกๆคุณป้านกฮูกจึงช่วยดูแลขอบคุณค่ะขอบคุณ คำว่าขอบคุณเกื้อหนุนยิ่งนักใครๆนึกรักเมื่อเอ่ยขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณ การที่เราคนอื่นเขาทำอะไรให้เราเนี่ยเราจะต้องรู้จักทำไมคะต้องรู้จักขอบคุณนะคะเหมือนในนิทานเรื่องนี้พอฟังนิทานจบแล้วครูตองก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะมาชวนเด็กๆทำ กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมศิลปะ สีน้ำค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆหยิบถุงนี้ขึ้นมานะคะในถุงนี้ก็จะมีอะไรนะคะมีสี มีกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ขวด น้ำที่คุณครูตองได้นัดหมายกับเด็กๆไว้นะคะจากนั้นเด็กๆก็เท สีใส่จาน ได้เลยค่ะเทใส่ไว้เลยนะคะครูตองเทใส่เรียบร้อยแล้วจากนั้นวันนี้ครูตองจะพาเด็กๆสงสัยไหมล่ะว่าครูตองเอาขวดมาทำอะไร วันนี้จะพาเด็กๆมา พิมพ์ ภาพด้วยก้นขวด อยากลองทำหรือยังคะ อยากลองทำแล้วใช่ไหมอ้าวอยากลองทำแล้ว ทำเลยค่ะ นี่เราก็ก้นขวด พิมพ์ลงไปนะคะพิมพ์ลงไป ติดหรือยังติดแล้วใช่ไหมคะแบบนี้นะจากนั้นก็นำมาวาง บนกระดาษ A4 ของเราค่ะ แอนดูนะจะเป็นรูปอะไรเอ่ย ปุ๊บ แอนจุ่มขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปกระดาษของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม นี่คือก้นขวด เราจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมแล้วก็เอาก้นขวด พิมพ์ลงไป นะคะ จากนั้นเสร็จก็มาวาง จุ่มมาอีก นี่นะคะ พิมพ์ คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ ติดยัง นะคะแล้วก็ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสวยไหมคะ สวยแต่ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้หรืออยากได้หลายสีกว่านี้ถ้าใครมีมากกว่า2สีที่คุณครูให้ไปยิ่งเยี่ยมมากเลยค่ะเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูตองดูด้วยนะคะครูตองรอดูอยู่นะคะ